ครับวันนี้ก็ ปามาใส่ประตูลูกบิดครับ ประตูลูกบิด มันก็ใส่เหมือนกันครับ แต่นี่เป็น ประตูแบบคันโยกนะครับ อ่าเป็นคันโยก มันก็ ใส่ก็มันก็มีลิ้นเหมือนกันครับ อ่าอุปกรณ์ก็จะมีอยู่ ใช้หูซอครับหูซอเบอร์สิบเอ็ดครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ สำหรับ ใส่ลิ้นมันนะครับ จากนั้น ก็ ขนาดเขาจะวัดนะครับ เราจะวัด ว่าเขาจะอยู่จุดใดนะครับ อ่า บิดเนี่ยเขาจะอยู่จุดใดนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว มาตรฐานของเขาเนี่ยเขาจะวัด จากตั้งบนลงมาตั้งหลุมนะครับหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตร ก็ หนึ่งเมตรนะครับแล้วก็เจาะหูมันใหญ่ก่อน อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเจาะ ด้านหน้าที่มีลิ้นมันนะครับ อ่า พอ เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ วัดให้ดีนะครับนะ ใช้ตัวนี้ก่อน ใส่ ใส่ตัวลูกบิด ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้มัน จะเป็น คล้ายๆมือจับนะครับ อ่า อ่าตัวนี้ก็ใช้ยากอยู่ครับก็ ถ้าว่าคนที่เคยยากมันมันก็ ก็คงจะบ่ยาก อันนี้มันมันมันแตกต่างกันเล็กน้อย มันก็แค่ยึดกันไปได้ครับถ้าคนเคยยากมันมันก็คงจะ บ่ยาก นะครับ อันนี้ก็ อ่า พอเราใส่ที่ประตูเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็วัดครับ เนี่ย วัดก่อนนะครับ วัด ให้ดีนะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญอยู่ อ่า พอเราวัดตัวนี้ตัวนี้ได้ปุ๊บเนี่ยก็เอามา วัดแห่ง อ่า
ยิงตรงไหนไปพอก่อนนะ
ด้านนี้ อ่า แบบนี้นะครับ อ่ายึดเลยครับปึ๊บ นะครับปึ๊บเนี่ยครับ การคือมาก มากช่องไว้ก่อนนะครับมากช่อง นะครับทำตีตัวประตูก่อนนะครับ พอเราขีดได้ช่องแล้วก็เราก็ เอาซิลมาเจาะ เมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวแม่นะ เข้าไปใส่ในบล็อกแล้วก็ยึดนะครับ ครับวิธีการวัดนะก็อย่างที่บอกนะครับ คือเขาจะเริ่มวัดตั้งแต่อ่ามุมบนนะครับอ่าหนึ่งเมตรแต่ ลงมาตั้งหลุมนี่นะครับ อ่าเมื่ออยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ หรือแล้วแต่อ่า บ้าน เจ้าบ้านเจ้าของบ้าน เอ่อจะให้สูงขนาดไหน แต่โดยทั่วไปแล้วก็อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ อ่าแล้วก็วัดนะครับ